เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาในโลกโซเชียลไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เมื่อทางด้านของสาวซาร่า คาซิงกินี หรือว่าอดีตภรรยานักร้องหนุ่มชื่อดังนะคะ อย่างคุณไมค์พิรัชต์ค่ะ ที่ปัจจุบันนะคะต้องบอกเลยว่าเธอนั้นค่ะมีลูกน้อยเป็นโซ่ทองคล้องใจเนี่ยสุดน่ารักถึง 2 คน ได้แก่น้องแม็กเวลแล้วก็น้องเอมิลี่นะคะ และล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่าทำเอาฮือฮากันทั้งโซเชียลค่ะ เมื่อสาวซาร่า คาซิงกินีนะคะ นั้นได้โพสต์ภาพของตัวเธอเองค่ะ ดูเหมือนว่าจะตั้งท้องลูกคนที่ 3 หรือเปล่าทำเอาชาวเน็ตนะคะคอมเมนต์กันสนั่น งานนี้ค่ะทางด้านผู้จัดการออกโรงแจงด่วนค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าล่าสุดค่ะทางด้านของสาวซาร่า คาซิงกินีนะคะ นั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองค่ะ โดยใช้แอป AI นะคะโดยตนเองค่ะได้เอามือกุมท้องเอาไว้ขณะที่มีชายหนุ่มหุ่นสมาร์ทนะคะ ยืนอยู่ข้างๆค่ะ แต่ก็ได้เอาสติกเกอร์แปะบนใบหน้าเอาไว้ งานนี้นะคะ เธอนั้นก็ได้โพสต์อีโมจิค่ะ เป็นรูปเด็กตัวน้อยๆอีกด้วยท่ามกลางชาวเน็ตนะคะ ที่เข้ามาถามกันอย่างมากมายเลยค่ะว่า เธอเนี่ยท้องจริงหรือเปล่า หรือเพียงแค่โพสต์อำกันตลกๆในวัน AprilFoolsDay หรือที่เรามักจะเรียกกันว่าวันโกหกโลก หรือคำเรียกตามชื่อภาษาอังกฤษว่าวันเมษาหน้าโง่ ที่ตรงกับวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ค่ะทั้งนี้นะคะในโลกโซเชียลค่ะ หลังจากที่ชาวเน็ตนั้นเห็นโพสต์ของเธอเนี่ยก็ต่างเข้ามาถามกันอย่างมากมายว่า เนียนมากแม่วันที่ 1 เมษาปะคะเนี่ยแต่ถ้าท้องจริงๆเนี่ยขอให้เป็นผู้หญิงนะคะ ชอบชอบน้องเอมิลี่น่ารักมาก คงดีใจมากถ้าหากมีน้องสาว ซึ่งเธอนั้นนะคะก็ได้เข้ามาตอบชาวเน็ตทันทีค่ะว่าแม็กเวลอยากได้น้องชายอีกคน เอาใจลูกไม่ถูกเลยคิดว่าแฝดชายหญิงไปเลยจบ อีกทั้งก็ยังมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อีกค่ะว่าหยุด เธอนั้นจึงได้ตอบกลับไปค่ะว่าหยุดที่ท้องแฝดขณะที่ทางด้านของผู้จัดการส่วนตัวนะคะของคุณซาร่าค่ะนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ทันทีเลยนะคะว่า เรียนพี่ๆนักข่าวทุกสำนักแล้วก็แฟนคลับทุกๆท่าน เรื่องรูปซาร่าอุ้มท้องกับผู้ไม่สามารถตอบได้จริงๆ จนกว่าจะพ้นคืนนี้ไปค่ะ แสดงความยินดีได้ตามอัธยาศัยค่ะ เมษามาทุกปี พร้อมกับแท็กอินสตาแกรมของสาวซาร่านะคะ และงานนี้นะคะก็เอาเป็นว่าจับตาลุ้นกันต่อไปค่ะ ว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยสาวซาร่านั้นจะออกมาชี้แจงกับเรื่องดังกล่าวอย่างไรค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ